สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ วันนี้จะเล่นการ์ดตัวละครเทพีสกูนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงอีเวนต์ของ เทพี อูและเทพีเวอร์ดันดี้เด็กนะครับ ก็ยังขาดสกูอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยจะเอาสกูไปหาพี่หน่อยนะครับ ในในวัยเด็กนะครับ ก็ในส่วนของตัวสกูนะครับ ผมว่า อ่า เดี๋ยวเขาต้องมาแน่ครับ อาจจะมาแบบ baby เลยก็ได้นะ หรือไม่ก็อาจจะมาแบบโหมดท่องเที่ยวครับ ให้หากันยากๆหน่อยครับ แต่ skill ก็ต้องแบบโหดกว่าพี่ทั้งสองอีกใช่ไหม ก็ในส่วนของมีคนถามมานะครับว่าเอ่อ clan Thailand นะครับ จะมีคนที่ลำดับเยอะๆอยู่คือใคร นะครับ ก็คือ นี่ครับ ไทยแลนด์เต้ยนะครับ ก็คะแนนก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วก็มี ไทยแลนด์ปูนะครับ ก็อยู่ที่ สิบ ล้านนะครับ คะแนนตอนนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ก็เต้ยก็อยู่ที่หนึ่งนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่สองก็ปูนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ ยังไงก็ clan Thailand เราก็เคยได้ที่หนึ่งมาหลายคนแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เต้ยต่อไปนะครับ ส่วนเราวันนี้ก็ เดี๋ยวจะเล่นเทพีสกูนะครับ วันนี้ก็เซตที่ใช้ก็เป็นหมวกเฮอร์มิตนะครับ ไกด์ แปนแล้วก็โลเอจิตนะครับ ก็ไปลุยเลยดีกว่านะครับ
Welcome.
เหงาไงเหงาแบบ โดนทิ้งอยู่คนเดียวอ่ะ อาจจะมาตัวต่อไปก็ได้นะ แต่ตอนนี้มาตอนโตก่อน
Let's see who goes first. You're second.
พูดถึงก็มาเลยพี่ ก็ทางเขาเดินก่อนนะครับ เขามีหมวก
Double. Ten.
ออฟเบิลนะครับ แม่เหล็กเบิล
Ten. My turn. You build a landmark. Five. Watch out! Seven. My turn. You build a landmark.
เขาไอ้นี่นะครับ skill เขาติด
Double. Four.
สองหลังติดสองหลังเลยนะครับเนี่ย
Select special Water gate open.
อยากให้แปนเราวิ่งนะครับ
My turn. Double. Eight.
โอเคครับ รอดนะครับ ถ้าแบบแปนวิ่งเนี่ยมันจะรอดจากไอตัว
My turn. You build a landmark.
ความสามารถของเวอร์ดันดีได้นะครับ
Double. Twelve.
เนี่ยครับความสามารถของตัว เทพีสกูนะครับในเซิร์ฟ ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังนะครับ แล้วก็อีก
Double. Twelve.
หนึ่ง skill ก็คือ เมื่อเหยียบดังพื้นที่ตัวเองนะครับ ค่าผ่านทางคูณสอง
You build a landmark.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็
Double. Twelve.
อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลือกย้ายไปในพื้นที่ใดก็ได้ใน
You build a landmark.
ในแถวนั้นนะครับ
Nine.
โอ้เขา top form มากเลยนะครับเนี่ยเขาจะจบเมืองแล้วเนี่ย
My turn. Ten. Select special function.
เขามีไกด์ไหมครับ เขาไม่มีไกด์ผมตัดเมืองเขาก่อนดีกว่าครับ
Watergate open. Oh no! Thank you. You built a landmark.
ถ้าเขามีไกด์เมื่อกี้ทับตัวไม่ได้ก็จะดันเขาเอานะครับ
Double. Ten. Six.
ถือว่าโหดมากเลยนะครับเนี่ยคนเนี้ย
My turn. Double. Twelve. My turn.
เล็งเจ็บได้ไหมครับ อ่าหมวก Hermit ออกอยู่นะครับ skill ออกออก ออกโอเค buff ของสกูนะครับก็คือแม่เหล็กนะครับ
Jackpot!
อ่าพอ skill ออกก็มาที่ตัว วาล์วน้ำนะครับ
Select special function. Watergate open.
แล้วก็ไป ตัดเมืองเข้าไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่า
Oh no! Thank you.
เผื่อ skill เดินไปต่อเขาออกครับ
You built a landmark.
ที่ว่าไม่ต้องจ่ายเงินแล้วไปเมือง
Jackpot!
โอเคครับจบไปนะครับ
I'm a master professional. Welcome!
ก็มาหาพี่หน่อยนะครับสกูเหงานะครับ สำหรับในคลิปที่แล้วเวอร์ ดาดิต้าลุย
Let's see who goes first.
ห้องเพชรผมไม่ได้ลานะครับ
Yes, you go first.
เนื่องจากว่า
Throw the dice.
เครื่องมันค้างนะครับแล้วก็ปิดตัวเองลงไปเลยนะครับ
My turn.
โอเคครับเจอพี่คนแล้วครับ หมวกออกเกาะ แม่เหล็ก เบิ้ล โอ้คนนี้โหดเลยครับ
Double. Six.
โอเคครับแปนเราวิ่งอยู่นะ
My turn. You build a landmark.
Double. Ten. My turn.
ผมจะขู่เกาะเขาก่อนนะครับ ขอให้ได้สิบเอ็ดนะ Hermit โอเค
Eleven.
Hermit ออกนะครับ ไอตัว orb ที่ได้จากเทพีอูครับ ผมไปรีใส่หมวก Hermit แล้วนะ
Nine.
ก็เป็นตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในหมวก Hermit
Watch out! My turn.
เอาไว้ใช้กับตัวที่มันมีกักขังแบบนี้ครับ ผมก็ได้ใช้หมวก Hermit เลย อ่ะ Hermit ช่วยหน่อย
Double. Twelve.
ไงล่ะ เบิร์สิบสองแบบหมวกไม่ออกอะ
Select special function. Watergate open. My turn.
ก็เบิ้ลสี่ครับ
Double. Four. Select special function. Watergate open. Oh no! Thank you. You built a landmark. Jackpot!
เอาแพ้แล้วเหรอครับ
I'm the best of the best.
โอเคนะครับ
Hi!
ตอนนี้ก็เจอพี่สองคนไปครบแล้วนะครับ เจอทั้งพี่เวอร์ดานิต้าแล้วก็พี่อูนะครับ ครบเลยครับ ในส่วนของตัวเทพีสาม เทพีสามคนเนี่ยครับ เอิร์ธเวอร์ดันดี้แล้วก็สกูนะครับ เขาจะเรียงตามนี้นะครับ เอิร์ธจะเป็น เออไม่ใช่เอิร์ธครับ อูครับ อูจะเป็นพี่คนโตนะครับ ที่ว่าปีกสองสีอะ แล้วก็มีใส่มงกุฎใช่ไหมถ้าในเกมของเรานะ แล้วก็ เวอร์ดันดีนะครับ เวอร์ดันดีจะมีเขาแล้วมีปีกนะครับ เป็นพี่คนกลางนะครับ แล้วก็มีสกูนะครับ เป็นน้องเล็กนะครับ สกูนี่จะมีหูกระต่ายนะครับ เทพีสาม
Let's see who goes first.
คนเนี้ ยครับ
Yes,
มันจะมา เกี่ยวข้องกับในเกมหรือในการ์ตูนญี่ปุ่นบ่อยมากเลยนะครับ
you go first. Throw the dice.
ถ้าผมจำไม่ผิดใน เรื่อง
My turn.
ไอ้ยอดฮิตอะไอ้ Sword Art Online ก็มีนะครับ
Double. Four. My turn.
เจอกับพี่อีกคนนึงแล้วนะครับ โอเคครับ คนนี้เขาไม่มีดูดนะครับ มันก็ได้อยู่
Double. Eight. My turn. You built a landmark.
เดี๋ยวผมอยากจะขู่เกาะไว้ก่อนนะครับ
Eleven.
ไม่ได้นะครับ
Double. Ten.
พี่น้องสามคนนี้ครับต่อนะครับ เอ่อ
Double.
มันจะมีความเกี่ยวพันกับต้น ต้นไม้โลกอะครับ ที่เวอร์ดันดีเขารดน้ำต้นไม้อยู่เนี่ยครับเรียกต้นอิกดาชิลครับ
My turn.
ซึ่งมันจะมีความเกี่ยวข้องกับ โอดินตรงที่ว่า
Four.
ไอตัวโอดินเนี่ยตอนเข้ามาครับ เขาไปยืนอยู่หน้าต้นไม้ต้นเนี้ยครับ ต้นเดียวกับเวอร์ดันดีเลยนะครับ
You built a landmark.
แล้วก็มีความเกี่ยวพันกับเลวาทีนอีกตรงที่ว่า เลวาทีนตอนที่มาก็ไปยืนหน้าต้นอิกดาชิลเหมือนกัน ผมก็เลยสงสัยว่ามันเกี่ยวพันกันยังไงครับ
You built a landmark. Seven.
ซึ่งการที่เรามีโอดินแล้วนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะเห็นทอกับโลกิก็ได้นะครับ
You built a landmark. Three. My turn. Eleven.
นี่ครับ buff แม่เหล็กทำงานนะครับ แล้วก็ ไอเด้งทำงานนะครับ ถ้าเด้งทำงานเราไปตรงนี้เลยครับ
Select special water gate open.
ก็มาที่ตรงนี้ครับ
Oh no! Thank you. You built a landmark. Seven. My turn. You built a landmark.
ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมเล็งเท่าไหร่ดีครับ เล็งสิบแล้วกันครับ
Ten.
เดี๋ยวจะได้ไปเปิด อ่า ไปซื้อ ไม่ใช่ไปซื้อ ไปจบ triple
Six.
เขาไม่ยอมให้ผมจบ triple นะครับ
Whatever. My turn. You built a landmark.
Select an area.
ตอนนี้เวอร์ดันดียืนอยู่บนวาลไอ ยืนอยู่บน landmark แล้วครับ อย่าไปเสี่ยงเลยนะครับ
Select special function.
Water gate open.
ก็มาตรงนี้ดีกว่าครับ ถ้าเวอร์ดันดิต้ายืนอยู่บน land ก็อย่าไปเสี่ยงเดินผ่านนะครับ
Eleven. Fortune card! My turn. You built a landmark.
ตรงนี้ห้าเจ็ดห้าเจ็ดได้หมดนะครับ อ่าหมวก Hermit ออกนะครับ
Select special function.
ก็สร้างไปเลยครับ ก็จบไปนะครับ
Select the area to construct. I'm a master investment.
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมานะครับ